ในภาคก่อนกระแสค่อนข้างแตกเป็นสองฝ่ายแถมเกมก็เต็มไปด้วยปัญหามากมายจนทำเอาผมเผลอคิดไปว่าบางทีแฟรนไชส์นี้อาจจะไม่ได้ไปต่อแล้ว แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าสุดท้ายภาคใหม่ดันมีอยู่จริงและมาแบบ service จัดๆงั้นในฐานะของคนที่ชื่นชอบก็ขอแวะมาลองชิมกันหน่อยว่าภาคใหม่จะสามารถก้าวข้ามของเดิมได้ไหมหรือมันจะแย่ลงกว่าเดิมกับตายแสงมิสเตอร์บีท หลังจากเหตุการณ์ใน DLC ภาคแรกไคเคนได้รับเชื้อไวรัสบางอย่างเข้าร่างกายและยังถูกองค์กรลึกลับที่นำโดยชายชื่อบารอนจับไปทดลองเป็นเวลานานกว่า 13 ปีจนในท้ายที่สุดไคก็ได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสาวนามว่าโอลิเวียทำให้สามารถหลบหนีออกมาได้สำเร็จพร้อมกับตั้งมั่นที่จะแก้แค้นแต่ก่อนจะทำอย่างนั้นก็ต้องไปรวบรวมพรรคพวกซะก่อนซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เปิดมาเหมือนจะดีมีปมให้ติดตามมีปริศนาที่น่าสนใจแต่พอแม่งบอกให้เราไปหาคนเข้าตี้เท่านั้นแหละผมรู้เลยทันทีว่าต่อจากนั้นจะเป็นยังไงใช่ครับแม่งน่าเบื่อสัตว์เพราะตลอดทั้งเกมเราต้องวนเวียนอยู่กับการช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เพื่อจะได้มีพรรคพวกมากพอไปตบตัวโกงแค่นั้นแม้บางช่วงก็จะพยายามใส่ความดราม่าที่เข้มข้นการหักหลังหรือว่าจังหวะพีคๆแต่สุดท้ายมันก็ยังธรรมดาและคาดเดาง่ายเกินไปไม่ได้ช่วยให้เนื้อหาตื่นเต้นขึ้นเลยซ้ำร้ายมันยังเป็นการยืดด้วยไม่จำเป็นเพราะพอถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันต้องสนุกแน่แม่งก็จะโดนคั่นด้วยคำพูดที่ว่าเอ้ยเจอเรื่องว่ะฝากจัดการหน่อยหรือเอ้ยของขาดว่ะใครไปเอามาให้หน่อยดิแล้วกว่าจะรู้ตัวอีกทีคุณก็อาจจะลืมไปแล้วว่าเป้าหมายของเรามันคือการแก้แค้นนะเว้ยไม่ใช่เป็นเบ้ คือจริงอยู่ที่เรายิ่งช่วยคนไปมากๆปมสำคัญก็จะค่อยๆคลี่คลายแต่แค่ว่าส่วนใหญ่น้ำมันเยอะกว่าเนื้อในระดับที่ถึงจะกดข้ามบาง cutscene ไปคุณก็ยังสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องได้และนี่แหละอีกหนึ่งปัญหาคือเกมมันใช้ cutscene ได้พร่ำเพรื่อมากเช่นฉากที่เราต้องเจอบ่อยที่สุดอย่างการที่โอลิเวียมาบอกให้ไคไปจัดการ Zombie ใจความสำคัญก็มีแค่ไปฆ่า Zombie ซะไคก็โอเคตกลงจบจนผมได้แต่สงสัยว่าถ้าเนื้อหาสนทนามันจะสั้นขนาดเนี้ยทำไมไม่ติดต่อมาทางวิทยุจะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่งดู cutscene โง่ๆและอีกอย่างก็คือทางด้านมุมกล้องที่มันชอบตัดสลับไปมาระหว่าง first person กับ third person ซึ่งก็ไม่ได้แย่สักทีเดียวหรอกเพราะมันช่วยสื่ออารมณ์ได้มากขึ้นแต่บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องตัดสลับก็ได้เช่นซีนที่มีคนขับรถมาหาเราหรือพวกพ้องเดินจากไปอย่างเงี้ยให้กูอยู่แบบ first person ปกติก็ไม่มีปัญหานะมึงจะตัดไปให้กูดูแม่งแล้วค่อยวนกลับมา first person ทำหาอะไรครับพี่มันทั้งไม่ smooth ไม่ต่อเนื่องและขัดหูขัดตาชีพหาย แถมนอกจากนี้ในส่วนของ character ตัวละครเองก็ถือว่าห่วยไม่ต่างกัน หลายตัวละครมีบทที่จืดจาง ขาดความโดดเด่น ขาดมิติ ทั้งที่บางคนปมน่าติดตาม และยังมีความสำคัญกับเรื่องราว แต่ก็ดันไม่ได้รับการใส่ใจเท่าที่ควรโดยเฉพาะตัวร้ายทั้งเกมแล้วได้เจออยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง ที่เหลือโผล่มาแต่ชื่อ ถ้าไม่พอถึงซีนที่มันควรจะดึงอารมณ์ผู้เล่น เราก็จะรู้สึกว่าแม่งไปไม่สุดเอาซะเลย หรือว่าช่วงที่ตัวละครพูดแก้ตัวเพื่อให้เราเกิดการเห็นใจ มันก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากพอที่เราจะยกโทษให้ แต่พี่ไคกูกลับมองว่าเหตุผลมึงแม่งฟังขึ้น โหยเฮียซ้ำร้ายผู้สร้างเขายังฝืน พยายามเหลือเกินที่จะให้เราอินไปกับตัวละครด้วยการใส่คำพูดประมาณว่าฉันทำไปเพื่อทุกคนทำไปเพื่อปกป้องคนสำคัญ ฉันไม่มีทางเลือก blah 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 เรากับอยากให้ประโยคเหล่านี้ทิ่มแทงใจผู้เล่น แต่พอ character มันห่วยเนื้อเรื่องหลักธรรมดา ถึงจะพยายามแค่ไหน มันก็ไม่ work และที่สำคัญนะ คุณมึงช่วยเพลาๆบทพูดแบบนี้เลยเหอะ อะไรอะไรก็ทำไปเพื่อส่วนรวมทำไปเพื่อปกป้องคนสำคัญ แม่งกูฟังจนเอียนแล้วเนี่ย คือข้อดีอย่างเดียวที่ผมนึกออกก็คงจะเป็นด้าน fan service แต่ดีในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความมันจะดีจริงๆ เพราะเกมมันดันใช้ไม่คุ้มเอาซะเลย เช่นการเอาพระเอกภาคแรกอย่างไคเคนมาเป็นพรีเซนเตอร์ <coughs> มาเป็นพระเอกภาคใหม่ แทนที่ผู้สร้างเขาจะหยิบประเด็นเก่าๆมาต่อยอด ไม่ก็เอาปมในอดีตมาขยี้เนื้อเรื่องหลักจะได้มี impact กับแฟนเกมมากยิ่งขึ้น แต่สุดท้ายแม่งก็ไม่ทำ เหมือนกับว่าเขาเลือกที่จะเอาไคเคนมา ก็เพื่อให้คนชอบภาคแรกเกิดความสนใจเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้ให้ค่าตัวละครขนาดนั้น หรือพูดให้เห็นภาพง่ายๆคือถึงเราจะตัดไคเคนทิ้ง และแทนที่พระเอกภาคนี้ด้วยตัวละครใหม่แกะกล่อง เนื้อเรื่องมันก็ยังไปต่อได้แบบสบายๆ ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นไคเคนอย่างเดียว ซึ่งแม่งโคตรเซ็ง ก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนอื่นคิดยังไง แต่ส่วนตัวผมรู้สึกไม่ต่างอะไรกับการโดนหลอกขาย โดยมีพี่ไคเป็นพรีเซนเตอร์ แถมยังโดน downgrade ยับจากภาคแรกที่ผมยกให้ไคเคนเป็นตัวละครที่แบกเรื่องราว character เด่น มีพัฒนาการ มาภาคนี้อะไรอะไรก็กูแค้น กูโกรธ กูจะฆ่ามึง แต่พอถึงเวลาจริงดันไม่ทำอย่างที่คิดเอ้ย จะบ้า แน่นอน service มันไม่ได้มีแค่ไคเคน ระหว่างเล่นคุณจะยังได้เจออีก ขอไม่ spoil แล้วกัน สั้นๆ คือบัดซบหมด ใช้ได้เสียของมาก ไม่มีอะไรที่ทำให้แฟนเกมแบบผมพึงพอใจเลย Dying Light The Beast ก็ยังคงเป็นเกมแนว Action RPG ฆ่าล้าง Zombie ผสมผสานกับการ free running parkour ที่ถ้าเกิดใครเคยผ่านภาคเก่ามาก่อน คุณก็แทบจะเล่นเป็นทันที เพราะระบบกว่า 90% ก็ถอดมาจากของเดิม ทั้ง combat parkour ฟาร์มของ craft item mod อาวุธ หรือว่ากลางวันกลางคืน แต่แค่ว่าทุกอย่างที่ว่ามา มันจะอยู่ในสเกลที่เล็กลง พร้อมกับตัดความยุ่งยากทิ้ง ไม่มีอีกแล้วหน้าต่าง skill ที่เยอะแยะรกรุงรังแบบภาคหนึ่ง แล้วก็การ grinding ฟาร์มหนักๆแบบในภาค 2เนื้อในอยู่ความหมายคือมันเป็นภาคที่ลดความซับซ้อน ลดความเป็น RPG นิดนึงทำให้ระบบต่างๆเข้าใจง่ายขึ้น ซึ่งถ้าบางคนจะมองว่านี่คือการย้อมแมว ก็ไม่ได้ผิด เพราะนอกจากความสามารถใหม่อย่าง The Beast ที่เปรียบเสมือน ultimate ให้ไคเคนพุ่งไปใส่นัว Zombie แบบดุเดือด ที่เหลือมันก็ยังเหมือนเดิม ภาคก่อนเป็นไง ภาคใหม่ก็เป็นงั้น แทบจะไม่ได้มีการต่อยอดอะไรเลยส่งผลให้ใครก็ตามที่คาดหวังจะได้รับประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น หรือแตกต่างจากเดิมบอกได้คำเดียวว่าเซ็งชัวร์ๆซึ่งส่วนตัวผมก็พอทำใจยอมรับได้ ด้วยความที่ระบบพื้นฐานมันดีอยู่แล้วทำให้ถึงแม้ของใหม่จะมีกระติดเดียว ผมก็ยังคง enjoy ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ free run ฟาร์มของหรือเก็บเวล แถมด้วยความที่พี่เคนมีพลังอย่าง The Beast มันจึงทำให้เกมดุเด็ดเผ็ดมันเข้าไปอีก น่าเสียดายที่ความสามารถนี้เราจะอัปเกรดได้ก็ต่อเมื่อเล่นเนื้อเรื่องหลักเท่านั้น ไม่ใช่ฟาร์มเวลเก็บ skill point กับอีกอย่างคือตัวเราแม่งไม่ได้เป็นอมตะนี่หว่า ถ้าคุณเปิดพลัง The Beast แล้วเข้าไปซัดยับยับไม่สนใจรอบข้าง รู้ตัวอีกทีคือกลับ checkpoint แน่นอน เพราะในความยากระดับสูงศัตรูในเกมนี่คือไม่ธรรมดาเลย หนังก็เหนียวตีก็แรงมาก็เยอะ ถ้าโดนอีกฝ่ายลุมตี ถึงเปิดโหมด Beast อยู่ก็ไม่ไหวครับ และนี่แหละถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ผมไม่เคยรู้สึกเบื่อ ก็คือการต่อสู้กับเหล่า Zombie มันสนุกตื่นเต้นและเร้าใจมากโดยเฉพาะช่วงสู้บอสนี่อย่างกับเล่นเกมโซ คือต้องกะจังหวะดูเชิงหามุมให้ดี ไม่งั้นอาจตายเป็นสิบและคือความตายภายในเกมเนี้ยมันก็ไม่ใช่แบบฟรีๆด้วยนะเพราะทุกครั้งที่เราตาย EXP ส่วนหนึ่งก็จะหายไปทันทีทำให้เลเวลขึ้นช้าเท่ากับว่าถ้าเราอยากให้ตัวละครเก่ง คนเล่นก็ต้องเก่งซะก่อน ซึ่งก็ท้าทายดี ผมชอบ ยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่คือโคตรนัว เพราะอย่างที่รู้ๆกันช่วงตกดึก Volatile หรือ Zombie ระดับสูง มันจะปรากฏตัวมาไล่ล่าเรา ส่งผลให้ gameplay โหดขึ้น แต่ก็แลกมากับ EXP ที่จะเป็นคูณ 2 หรือก็คือมันไม่ต่างกับการ gambling ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นว่าอยากเสี่ยงตายหน่อยแลกกับ EXP ที่สูง หรือแบบปกติ EXP ธรรมดา แต่สุดท้ายไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ถ้าตัวเองเป็นพวกบ้าฟาร์มไล่เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า ไล่ฆ่าทุกอย่างที่เจอ เคลียร์ quest ทั้งหมดที่มี ไม่ช้าก็เร็ว คุณก็จะเทพพอจนตบทุกอย่างได้แบบสบายๆ อย่างผมเนี่ย ช่วงต้นลำบากลากเลือด แต่พอผ่าน 50% ของเกมคือชิล ของเยอะยาเพียบอาวุธโหด แต่ถามว่าถ้าประมาทตายไหมก็ตาย เรื่องอีกอย่างหนึ่งที่มันโดนใจผมแบบผิดคาด ก็คือในส่วนของ quest เสริมที่ถึงจะไม่ได้ดีทุกอัน แต่หลาย quest มันช่วยขยายเรื่องราวของตัวละคร ไม่ก็คลี่คลายปมที่เราสงสัย และบาง quest มันยังเข้มข้นน่าติดตาม ยิ่งกว่าเนื้อเรื่องหลักซะอีก แถมของตอบแทนก็คุ้มค่าทำให้เราไม่ควรพลาดเลย แม้ว่าอาจจะมีข้อเสียนิดหน่อย ตรงสิ่งที่ต้องทำค่อนข้างซ้ำซาก จนเรารู้อนาคตตั้งแต่ที่ตัวละครเปิดปากพูดคำแรก เพราะส่วนใหญ่แม่งก็จะวนเวียนอยู่กับแค่การหาของปีนไป ต่อสายไฟ ไม่ก็เดินแกะรอยเท้ารอยรถ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับตอนทำ quest หลักหรอก แต่ผมให้อภัยได้เพราะ quest เสริมเขาดี ถึงไม่สนใจเนื้อเรื่องอย่างน้อยก็ได้ EXP บูปินของ craft ที่ช่วยให้ตัวละครเก่งขึ้น ต่อมาขอแวะพูดถึงฉากของเกมกันบ้าง ที่มันก็มีทั้งจุดที่ผมชอบ และก็จุดที่ผมไม่ค่อยจะโอเค เริ่มจากความชอบคือต้องยอมรับว่าเขาออกแบบฉากได้สวยงามมากแถมยังมีความหลากหลาย secret เยอะสำรวจฟาร์มของก็ได้ จะนั่งกินลมชมวิวก็ดี และแม้ว่ามันจะไม่ได้กว้างเท่าภาค 2 แต่ถ้าไม่ได้ขับรถเราก็จะรู้สึกว่าฉากแม่งใหญ่ขึ้นมาทันที แถมนอกจากนี้ยังมีการแบ่งโซนเลเวลความโหดของศัตรูที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทันสังเกต ก็อาจจะเผลอเข้าไปในโซนที่ยังไม่ควร แต่ก็ด้วยความที่เกมมันไม่ได้ RPG จ๋า ถ้าเรามีชั้นเชิงกับฝีมือมากพอ จะลองเสี่ยงเข้าไปก็ได้ทำให้การออกตะลุยฉากแม่งโคตรเพลินและโคตรอิสระ จนกระทั่งพอเล่นไปสักระยะ ผมก็เริ่มเห็นถึงปัญหาที่ชวนเซ็ง 1. คือบางโซนภายในเกมมันโล่งเกิน ไม่มีตึกหรือบ้านให้parkour ต้องเน้นขับรถอย่างเดียว ซึ่งถ้าเราหารถไม่เจอ ก็ต้องวิ่งให้ขาลากไปข้าง 2. เกมนี้ไม่มีfast travel คือพอเข้าใจว่าแผนที่มันเล็ก แต่ผมก็อยากให้ผู้สร้างเข้าใจคนเล่นนิดนึง ว่าการไปรับ quest ที่ส่วนบนสุด แล้วต้องเดินลงมาทำที่ส่วนล่างสุดบ่อยๆ แม่งน่ารำคาญชิบหาย 3. รถยนต์ภายในเกมมันกิ๊กก๊อกซะเหลือเกิน เบาหวิวอย่างกับกระดาษ บอบบางอย่างกับปุยเมฆโดนอะไรสะกิดนิดหน่อยก็แทบจะพังทำให้feeling การขับไม่ได้สนุกเหมือนในภาคแรก และ 4 ที่เป็นความชอบส่วนตัว แต่ก็นับเป็นข้อเสียได้เหมือนกันแหละมั้ง คือทรัพยากรในฉากมันสามารถ respawn ได้เรื่อยๆ ใครที่เป็นพวกโรคจิตเห็นอะไรผ่านตาต้องเข้าไปเก็บ คุณก็อาจจะต้องติดอยู่ใน loop ของการฟาร์ม จน quest ไม่เดิน และไหนๆก็มา way ข้อเสียละ แม้เมื่อกี้จะไม่ใช่ก็เหอะงั้นสุดท้ายขอพูดเรื่องที่มันน่ากำหมัดหน่อยแล้วกัน เริ่มกับทางด้านของอาวุธที่เราสามารถกลับมาซ่อมได้แล้ว จากที่ในภาค 2 เขาตัดทิ้งไป ซึ่งก็ถือว่าดีทำให้เราได้อยู่กับของที่รักไปนานๆ แต่ปัญหาคือทำไมเกมไม่ได้มีshortcut ให้กูหน่อยวะ อย่างภาคแรกเรากดปุ่มเดียว ตัวละครมันก็ซ่อมเสร็จสรรพ แต่ในภาคนี้คุณต้องกดเลข 3 ค้างไว้ จากนั้นตามด้วยปุ่มตัว R ค้าง ซึ่งมันลำบากและขัด mood ในระหว่างเล่นชิบหาย ก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนอื่นมองเป็นปัญหาไหม แต่ส่วนตัวผมว่าเขาน่าจะทำแบบภาคแรกไปเลย ง่ายกว่าเยอะ หรือจริงๆมันทำได้วะกับอย่างที่ 2 คือบั๊กที่แม้จะไม่ได้มีบานตะไทเจอบ่อยเจอรัวแบบภาคก่อน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่น้อยๆ มีตั้งแต่บั๊กธรรมดาอย่างการที่โมเดลตัวละครแข็ง ปากตัวละครไม่ขยับ เดินติด object ล่องหนจนไปถึงบั๊กที่ชวนปวดหัว อย่าง quest ไม่เดินต้องรีเกม หรือเห็นกลางวันเป็นตอนกลางคืน และกลางคืนเป็นตอนกลางวัน ซึ่งอันเนี้ยเหี้ยจริง แถมเจอบ่อยสุดด้วย หลาย ๆ ครั้งถ้าเราไม่กดดูเวลา คุณอาจจะต้องเผชิญกับ volatile ที่ทาครีมกันแดดทำให้พลาดตายได้ง่าย เพราะไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ก็แม่เห็นฟ้าสว่างนึกว่าปลอดภัย ที่ไหนได้ไอสัตว์แม่งหลอกกู ถ้ามองโดยภาพรวม Dying Light The Beast ก็ไม่ต่างอะไรกับภาคที่จงใจย้อมแมวขาย ลูกเล่นใหม่มีติดเดียว ระบบเก่าไม่ได้รับการต่อยอด แถมยังเอาไคเคนมาเป็นพรีเซนเตอร์แบบหน้าด้านๆ แต่ด้วยความที่เกมมี base พื้นฐานที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว ทั้งการ free run ที่สนุก Action ดุเดือด ศัตรูท้าทาย และฉากที่สวยงามทำให้สุดท้ายมันก็ยังเป็นภาคที่ผม enjoy ยกเว้นในส่วนของเนื้อเรื่องอะนะ กูนึกว่าใช้ตีนเขียนบท แม่งน่าผิดหวังชิบหาย เล่นไปก็ได้สงสัยว่าสรุปพี่ไคล์กูกลับมาเพื่อ 7.8 เต็ม 10 ครับผม ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบ Dying Light อยู่แล้ว และไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ขอแค่มันยังคงเอกลักษณ์กับประสบการณ์เดิม ก็ซื้อเลยครับ ภาคนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ในมุมของผม ถ้าจะต้องมาเล่น The Beast ขอกลับไปซิ่งรถภาคแรก หรือ Grinding หนักๆแบบในภาค 2 ดีกว่า ตามนั้น และคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ย้ำว่าสิ่งที่ผมด่าชมบ่นอวยไปทั้งหมดก็เป็นเพียงความเห็นส่วนตัว คุณที่ได้มีโอกาสเล่นจบรู้สึกยังไงก็เม้นบอกได้ ส่วนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Stay high 忘れてたよ。こんなに透き通った sky blue きっと君がくれた True feel 輝き、いつか繋いだ手を強さに。